เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูวิวนะคะ ดูวิว วันนี้เราไม่ได้ออกไปไหนนะคะ มาครั้งกระบี่เอ้ยมาอ่าวนางครั้งนี้เราตั้งใจว่าจะไม่ออกไปไหนนะคะ ตั้งใจว่าจะ relax อยู่ที่โรงแรมนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งเล่นอยู่ที่ริมชายหาดนะคะ เมื่อวานไปนั่งตรงริมสระว่ายน้ำวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาที่ริมชายหาดนะคะ นั่งดูคนเล่นน้ำนะคะ คนเล่นน้ำเดินเล่นริมชายหาด วันนี้อากาศก็ดีเหมือนเดิมนะคะ ไม่ร้อน อากาศไม่ร้อน ยังไม่มีแสงแดดออกนะคะ ครึ้มๆเย็นสบาย นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ให้ดูต้นไม้ต้นนี้นะคะ ต้นไม้ต้นนี้ ดีนะคะ ที่ตรงตรงที่ริมชายหาดนี่มีต้นไม้แล้วก็นั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ อากาศไม่ร้อนนะคะ นั่งดูเรือหางยาวรับส่งนักท่องเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวตามเกาะต่างๆนะคะ วันนี้ดูคึกคักมากนะคะคึกคักมาก นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ ช่วงนี้ที่อ่าวนางนี่นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ เมื่อคืนนี้เราไปเดินช้อปปิ้งกันก็คนเต็มเลยนะคะ เมื่อเช้ามาที่ตรงห้องอาหารของโรงแรมก็ลูกค้าเต็ม คิดว่าโรงแรมเนี่ยน่าจะเต็มทุกห้องนะคะ โรงแรมเขาใหญ่มากแต่ลูกค้าเต็มทุกห้องนี่ก็ การท่องเที่ยวไทยก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ตรงสระว่ายน้ำเขาก็กำลังมีกิจกรรมกันนะคะตอนนี้ วันนี้ก็ดูเงียบกว่าเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้คนนั่งเต็มเลยนะคะ แถวนี้ หรือว่ามันยังหัววันอยู่ก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยเมื่อวานแถวนี้นี่ เมื่อวานถ้าเก้าอี้แถวนี้นี่เต็มเลยนะคะ แต่วันนี้ก็ยังมีที่ว่างอยู่ แต่ตรงสระว่ายน้ำนี่ไม่ว่างแล้วนะคะสระว่ายน้ำนี่เต็มหมดให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ นั่งวันนี้เราก็จะนั่งชิลๆนะคะ ไม่ออกไปไหนนะคะ นั่งดูทะเล มา relax relax สบายสบายนะคะ นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ฟังเสียงคลื่น ฟังเสียงลม